สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ตรงนี้นะคะเป็นที่ในโครงการนะคะ ซึ่งมีบรรยากาศร่มรื่นเลยค่ะ เนื้อที่ขนาด 99 ตารางวานะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ พร้อมสำหรับการทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ อยู่ในโครงการกฤษดานคร 19 รังสิตคลองหลวง ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ราคา 3,582,000 บาทนะคะ เป็นที่ดินเปล่า 199 ตารางวาค่ะทุกท่าน เป็นที่จัดสรร อยู่ติดถนนคอนกรีตเป็นทางสาธารณะนะคะ และตัวพื้นที่ประมาณ 28 เมตรค่ะ ความลึกก็ 28 เมตรเช่นกัน ด้านหน้าหันไปทางด้านทิศใต้ ระบบสาธารณูปโภคครบ น้ำไฟผ่านเรียบร้อยค่ะ ที่ดินถมแล้วต่ำกว่าถนนเล็กน้อยนะคะ ท่านใดที่มองหาที่ดินอยู่ในจังหวัดปทุมธานีลองเข้าไปชมแปลงนี้กันได้นะคะ เผื่อถูกใจค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดหมายนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ต้องการขอพิกัดเพิ่มเติมก็ทักเข้าไปคุยกันได้เช่นกันนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ